วิตาม step เราเริ่มแบบกดแม็กทีละตัวก่อน
วิวิวิ โฟกัสไปเอ้ย
ไอ้เฮียวิเอามัน
เอามันก่อนเอามันก่อน
ไม่ไหวแล้ว
User left your channel.
ที่มันหายไปไหนวะ
วิหายไปเร็วเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ววิเอาแล้วเอาแล้ว
ยกวิยกวิ
ตายตาย
ธนูธนู
ขอชิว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 
มันมิดอยู่นะมันมิดอยู่นะ
มิดมิดสวดวะ
ผมโดนจับวิโดนจับวิโดนจับพี่ตี
วิเป็นหนูเขียวหนูเขียว
ไปไปไป
ตีตีอยู่ตีตีอยู่
โอ้โหโดนสโลอีก
ตีนูอยู่ตีนูอยู่ตีนูอยู่
ตีนูอยู่ตีนูอยู่เอาเข้าไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป
อารุนูต่อแล้วมันยังมีวอลอยู่นะ
มาต่อ
เอาให้ตายนี่นูอย่าให้มันวอล
ตีตีตายตายพี่ตายปะ
ไม่มันวอลมันวอล
วอล์กโอ้ยไม่ทัน
เคเคเควอลมันหมดแล้วนะโมนูหมดแล้วเบรกก็จะตายเหมือนกัน
เป็ดก็
เอานูก่อนนูก่อนแล้วค่อยมาเบรกก็ได้เอานูก่อนนูก่อนนูยังมีแบทอยู่ ผมมีปลารู้แล้วนูนะปลารู้แล้วนูวิ่งเข้าไปทางบ้านมัน
ไม่มีใครฟังเลยเหี้ย
เอาแล้วทำไมกูมีแต่คนเอาเบสอะ
นี่ตีตีนูอยู่นูตายเบรกตายยัง
ใกล้ใกล้ใกล้
ตายตายเบ
เออเบรกตายไปดังเมดดังเมดมีจับเป้า
กลางสนามกลางสนาม
กลาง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 จับจับกระทืบมัน
โดนรูด
เอามีตัดฮิวนะ
ตัดฮิวอยู่ไหนอะ
ต้องไวต้องไวเดี๋ยวผมจะมีปลารู้ต่อเราฆ่ามันได้เราไม่มีตัดฮิวแฮะ
มันอยู่ตายไง
ผม
โดนไล่อยู่ตายอยู่
ไม่ผมไม่รู้โอเคเดี๋ยวผมมีปลารู้เดี๋ยวมานูมานูมานู
เอ้ยไข่
เดี๋ยววะ
ไหนวะ
เฮ้ยต้องฆ่านูฆ่ารถตาวิไม่ใช่ของกูเออช่างแม่งเดี๋ยวก่อน
เชื่อผมเอฟบี
เออเอบีก็ได้เอาตายแล้วตายห่าเลย
เออ
แตก
เอาไปเลย
เฮ้ยไล่จอดวีตอดนูตอดนูต้องฆ่านู
เออตอนนูตอน
ตอนดูดิตอน
มันหมดแมทแล้วมันหมดแมทแล้ว
ขอบัฟหน่อยขอบัฟหน่อย
นูนูนู
ดูดู
เออรถมานานแล้วฆ่ามันให้ได้ต้องฆ่าให้ได้ แล้วอย่าลืมไปจับนะไปจับวิ
จับเลย
โดนยก
ตายตาย
จับจับเวจับเวครับพี่จับเว
จับวิจับวิ
บี
อยู่ไหนวะ
วิมันก็ดังเบรก
เออไอ้เหี้ย
กูเข่ามาแล้วเฮียตีอยู่
เฮ้ยลงพลัง
ตีอยู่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 
ลงพลัง
ธนูมาแล้วธนูมาแล้วตอดหน่อย
หายไปไหนวะ
บีหาย
วิจะตายวิจะตาย
เอ้ยมีใบเอ้ยมียกปะ
แบนหมดแล้วแหละแบนหมดแล้วแบนหมดแล้ว
มีแดงอยู่มีแดงอยู่
ได้ได้ได้แดงไปแดงไปแดงไปโอ้โหชิมันไอ้นั่นพอดี
เอาแล้ว
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
เข้าแล้ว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 
ไม่ทัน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 
เราจะได้วิเดี๋ยวนูก่อนเอ้ยต้องวิก่อนแหละช่วงเนี้ยตีวิไปทีนึงนะ
ตีก่อนนะ
วิ
เยอะยากเอ้ยดัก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 ต้องดักคนหนึ่งไล่มันวิ่งรอบมันบินบินบินเป็นวิ่งวนตัดมันหนีกู
เฮ้ย
อีกทีเดียวอีกทีเดียว
ไปนูไปนูไปนูวิตายแล้ว
เฮ้ยหนูเฮ้ยหนูช่างแม่งได้ปะ
ใบแล้วพี่ใบแล้วนัวนัว
มีเออเนี่ยมีใบพอดีเนี่ยฆ่ามันให้ได้เนี่ยต้องฆ่าให้มันได้ต้องฆ่าให้ได้ สวยสวยไปจับไปจับไปจับจับดักเมจก็ได้
จับได้ปะ
ดักเมดดักเมดดักเมดหาไม่เจอ
นี่นี่อยู่นี่รู้แล้วรู้แล้ว
จับแล้วจับแล้วจับแล้วจับ
กลางสนามกลางสนาม
เยอะเฮ้ย
เลือดแม่งก่อนเลย
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ยตัดนิ้วเนี่ย
ตัดก่อน
เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
มันจับพี่ตีได้ไหม
ยิงอยู่พี่
เฮ้ยมันยังไม่ปลดนะเอา damage อยู่ damage อยู่มันฮิวไม่ได้นะมันโดนตัดฮิวอยู่
ซอย เข้าจะซอยเข้าแล้ว
ตีอยู่ปั่นจีไปที
ตีอยู่
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ตายตายตาย
เดี๋ยวมีเห่านะเดี๋ยวผมจะเห่าหนูมีจับป่ะมีจับป่ะเอ้ยมันจับอย่างกูดาวอยู่ใช่ไหม
โดนดึงโดนดึง
ธนูอยู่ไหนวะ
จับครูดาวอยู่ครูดาวอยู่
หรือจะเห่าวีดีวะ
เอาเลยพี่เอาเลยเลือกเลย
โอเคโอเคโอเคเห่าแล้ววีเห่าแล้ววีต้องเอาให้ได้นะใครมีอะไรต่อด้วยนะมันอาจจะมีโล่ วี หืมอี
ผมต่อไปเรื่อยๆนะ
ว่าไงเบสลูกพ่อ
ต่อดิ
เบสลูกพ่อ
ตีวีอยู่
เบสลูกพ่อว่าไง
เบสลูกพ่อ
เบสหายเบสหายเบสหายกูไกล ตอนนี้ไปตอนนี้ไป
จับไม่ได้หรอ
ตอนนูป่ะพี่
จับนูดีกว่าวะ
ตอน
นูเหอะพี่นูเหอะนูเหอะ
เบสเขาอยู่ในบ้านเลยนะ
ตอนนูตอนนู
หนูอยู่ไหนวะ
อยู่ทางไหนอ่ะบอกหน่อยดิ
เดี๋ยวมีโล่อยู่มีโล่อยู่
เฮ้ยวีจะตายเหลือติ่งนึงอะถ้าโล่หมดเอาวีได้เหมือนกันนะน่ะเฮียมันมีเด้งเลือดต่อย
นูยืนยิงฟรีเลย
เฮ้ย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 เอฟบีเอฟบีเอฟบีลูกพ่อเอฟบีลูกพ่อ
ตีอยู่ตีอยู่
ไม่ทันละไม่ทันละไม่ทันละ
เราหลายใจเกินไปว่ะ
พิทิศ
เร็วเร็วเร็ว
เอฟบีลูกพ่อเอฟบีลูกพ่อ
เอบีเอบีเอบี
เออเอบีเอบี
เอบีเอบีเอบี
เฮียตีไม่โดน
แล้ว
เอาโบหลุดเฮียขอเขาโบ
ดักดัก
เข่าที
เออนั่นแหละ
เฮียเอฟบีลูกพ่อ
เฮียแม่งกูว่าไม่ใช่ไม่ work เลยที่แบบ
ไม่พี่ตอดเราไปนูดีกว่าพี่
เออเราหลายตัวเกิน